กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาตี้สว่างจ้าอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันพี่น้องจ้าหากมาแต่บ้านไอ้แขกแล้วพากันขึ้นมาอยู่ที่ งานไอ้สี่จากพี่น้องนะคะมาดูหมู ก่อนนะจ้าว่าใหญ่สำใดแล้วเนาะ น้ำข้าวปุ้นน้ำอันนั้น มาเบิ่งหมูกันเด้อพี่น้อง เบิ่งหมูกันเด้อจ้าโอ้ เออน้อยใหญ่ขึ้นเลยเนาะ บ่ได้มาเบิ่งนี่เป็นเท่าไรทิศแล้ว พอเสร็จได้เอาออกแล้วจ้าพี่น้องเสร็จได้ออกแล้ว ใหญ่คุลุโคโลอยู่
พูดละ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ทำกลับมาแต่บ้านไอ้แขกบางตอนกับเมืองไอ้กลับมา
อืม นะจ๊ะ ตอนนี้เพิ่นกำลัง ฉีดน้ำให้หมูเพิ่น โคล่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย หู <laughs> ไปเบิ่งผักไปก่อนพี่น้อง โอ้ยไก่น้อยเข้าไปเลย อืม โอ้นี่พี่น้อง ผักกาดดอกใช่ไหมหรือ ดอกผักกาดหรืออะไร เนาะสวยเด้อพี่น้อง อุ้ยนี่ผักหอมเพิ่นนี่ ผักหอมเพิ่นกำลังโอ้ยกายยามแล้วพี่น้องมีแต่สิได้กินใบมัน เนาะเพราะว่าขึ้นแล้วก็มันก็เริ่มสิออกดอกเลยเด้ หมากถั่วเพิ่นก็เริ่มเริ่มขึ้นห้องขึ้นห้างพี่น้องจ้า นี่ผักอันนี้ก็เบิ่งนี่ คะน้าเหรอหรือว่าดอกผักกาดหรือ หรืออะไร สวยงามมากเลยนะทุกคน เนาะโห นะจ๊ะ เออผักบัวน่ะงามแล้ว หุ่นผักมังอื้อพี่น้อง โอ้คะน้าใช่ไหมเนี่ยแม่นบอกพี่น้องคะน้าใช่ไหม มังอื้อเพิ่นก็ปุ้ย อุ้มทุ่มเลยจ้ามังอื้อนี่อุ้มทุ่มเลย นี่ไงตั้งสายเออสิเด็ดเอาตั้งสายเพิ่นเมื่อต้มข้าวเปียกสิบ่มื้อแลงนี่ เนาะ
แบบนี้ได้หัวนี่
อืม ผักหอมเพิ่นกำลังออกพี่น้องจ้าผักหอมน้อยใช่ไหมนี่น่ะ
งาม งามแล้วงามแล้วนี่
อืม ผักหอมน้อยสวยแล้วจ้า มักแตงเพิ่นนั้นคลอแคละอยู่ อืมโอ้ยสลัดเพิ่นนี่นะ คมแล้วจะว่าฉีดยาอยู่จักบ่
พอเสียว
ฉีดยาอยู่บ่มักแตงนี่
รักกินละเด้อ
ลากกินละเด้อหมากหนึ่งซีมเบิ่งแน่ เบิ่งซีมันก็เด้อพี่น้อง ซีมันก็เด้อพี่น้องโอ้ยมันแหกอยากอันนี้เนาะ มันบ่อยากงามพี่น้อง อืม ผักบัวเพิ่นกำลังลงหัวอืม
โอ้นี่คักเลยมัน
ผักบัวเพิ่นกำลังลงหัวพี่น้อง นะจ๊ะตัวนี้นะงามแฮงนี่ บงผักบัว นะ อันนี้ผักอีหยังอันนี้นะคือมันจิ้มลิ้มอยู่บ่
อืม
อันนี้นะ
ไม่ใช่
นี่นี่อีหยัง
ที่
อันนี้ไหน
อืม
แมน
อืมที่ห้อง
เออเนาะ ตัวนี้นะมันเถาแล้วนี่นะเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งใส่ ผักสลัดเพิ่นนี่ อันนี้ผัก กาดแหล่แหละพี่น้องกินกับตำบักหุ่งแซ่บอยู่เด้อเออ พี่ผักซี ผักหอมน้อยจ้า เนาะ งามเฮ็ดอุ้มทุ่มอยู่พี่น้อง มักเล่นเพิ่นผัดเพิ่นบ่ได้
ผักอันนี้กินใบมันบ่ได้บ่
อันใด
อืม
ตอนแรกเขาว่ากินกะสิเล็ดกินใบมันน่ะเหรอวะ
บ่เอาที่ได้แต่ยอดพุดโลดนี่
บ่
ใบมันบ่ได้
เครื่องปลูกของพังเพิ่นพี่น้องจ้า อุ้ยนี่ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นแนวกินแล้ว ฉันเห็นแนวกินแล้วพี่น้องมันยอดผักกระโดดนี่พี่น้อง ไปกินกับจ้ำป่าดิเนาะพี่น้องอืมแหละ ผักกระโดดนี่ กินกับจ้ำปุ้งจ้ำป่าได้แซ่บ
ไม่ได้เดียวว่าเขาลวกกันนั่นบ่
จังแหละ อืม มาหาจอบเบิ่งสวนไอซีพี่น้อง อือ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 กระโดน
อืม
อันกำลังมาพบพี่น้องจ้า หมากบวบเพิ่นกำลังขึ้นข้างพี่น้องกำลังลามเครือ เจ้าด้อยอย่างนี้ก็เก็บขายแล้วนี่ หมากบวบหมากบวบ
มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ตั้งสายนี่งามอยู่หรอ
พุดสวนสั่งแต่รถ
ใบใหญ่แห้งพี่น้อง คันดูนะ
สวัสดี พี่น้อง
ตัดใบมันนั่นเฮ้ย
เบิ่งแน่นี่นะนี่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 
คะน้าเหรอ
ก้านมันอัน ยังใหญ่
อืม
นี่ก็ก้านใหญ่
คะน้าจ้ะ บักอื้อเพิ่นนี่นะเป็นดกลี
นั่นแหละแต่เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิ
สิจับบ่
สิจับหรือบ่
ตัดใบมันออก
ดอกมันนี่ก็เบิ่งแน่นี่ เกือบขึ้นแกล้งออกมาอีก
อืม
หลายหลายดอกมัน
หดพงหดผักยามแรง
หวังว่ามันสิจับ
อืมมันก็จับแน่นอนนั่นแหละ
เขาย่านแต่มัน
ย่านมันแมงมันอันน่ะบ่
เออย่านขึ้นมาแล้วมันสีเหลืองสีนั่นนะ
อืม ผักบงนี่ผักบ่อยากออกเนาะเฮ้ยห้องไผกับปีนี้นะจะมันเป็นหยังบ่ผักบงนี่นะ
ก็นั่นแหละ ผักบกนะมันเป็นอย่างเขาบ่เข้าใจมันคือบ่ออก
อืม อืม
อันอันนี้ผักอีนั่นได้นี่
ผักหยังผักกาด
เออบ่แม่นอิหยังว่าลืมล่ะ
ผักอะไร
ที่เขาใส่แกงนั่นเฮ้ย ยังนะ
ผักยังข้าวใส่แกง
อีตู
อ่ะอันนี้ไหนผักอีตู้บ่
นี่ผักอีตูต้นนั้นดอกไม้เอามานะมีเซียวซุย
เออ
ขึ้นกะสิ
ผักอีตู้ก็คือแบบผักหอมน้อย
ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อผักอีตูนั่น
นะ มันเป็นเบี้ย
ออกลายแห้งมือ
บานมันใหญ่ก่อนจะเมื่อปลูก
ปีนั่น
อืม
ส่วนนั้นนี่สิเป็นกะหล่ำปีแล้วนี่
กะหล่ำงานใหญ่เนาะเฮ้ย
กะหล่ำปีเอามาน้ำเอือบัวมือมือ
ซุมนี้คะน้าแม่นเบิดบ่เรียกว่าผักกาดดอก
อันนี้ผักกาดเอ่อ ดอกนะคะน้าดอกนั่น
อืม
ปลูกคะน้าดอกคะน้าดอกส่วนส่วนชุ่มคุ้มชุ่มเนี่ยคือกะหล่ำเบิ่งในผักชีเฮาน่ะมันอีน่ะเบิดล่ะ
อืม จ้ะ อืมว่ามันใหญ่แล้วเฮ้ย
มันแก่เบิดล่ะจักสิ
อืม
จัก สิเฮ็ดหยังกิน
อืม ใช่ นู่นนั่นนี่
เบิ่งหมักถั่วเฮาเป็นหมากแล้วไปเบิ่งนะ
นะคะ อันนี้หันได้เป็นหมากแล้วมันคือกองต่องอยู่ซะเฮ้ย
เป็นหมากแล้วได้หมักถั่วเฮาน่ะ ฮะ
มันคือใบกองต่องอยู่บ่
จากมัน
มันบอก
มัน
พุนพาดใส่ไปได้เฮ้ยอันซุ่มมันเรื่องๆหันว่าหันนะแต่ว่า
เออ
ตัวนี้พลามเครือมันลามไปทางอันนี้แล้ว
แต่เฮาลกถิ่มหลายต้นนะเฮ้ย
กำลังเป็นดอกจ้า
กำลังเป็นหมากผู้ใดทางผู้เป็นหมาก
อืม อ๋อเป็นหมากน้อยอยู่คุณหมอ เนาะพี่น้องกำลังดอก มาเจาะมาแจะอยู่นะจ๊ะ อืม ผักสวนครัวเรา ปลูกพอได้กินได้หยำพี่น้องเอ้ย
ผักที่นี่นะปลูกง่ายนี่
เออ
คะน้าดอกนะปลูกง่าย
อือ
ติดใจว่าหนึ่งแล้วยอดมาเก่า
อืม
หวานอยู่
หวานเฮ้ย
เอาโหลดเด้อเฮ้ยหมักแตงนั่นใครอยากได้เอาโหลดเด้อ เก็บเอาโหลดเด้อ นี่ผักผักนี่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  เอาโหลดเด้ออาจถ้าตัวอยากได้เอามือให้แม่ตัวนั่น
อืม ผักหอมนี้
ลกเอาโหลดมันลายแห้ง ผักซี่นี่ลกเอาโหลด
อ่าอย่างนี้นะถั่วเหลือง
แวน
อะไร
หมักทั่วผู้
ตัง
ถูกเพียง
ตัวผู้ผลมาปลูกลายคุมเลยเนาะเครือเดียวนี่ก็กินเบิดบ่ อืม
จะเฉียดทางอยู่เฮ็ดทางให้อยู่ อันนี้ผักบัวเลยอันนั้นเมเซียวมานี่
อืม
เพิ่งแตก
บ่เลยบ่
แต่ว่าผักบัวสองนาน่ะมันมีผักบัวเลยปนน้ำบ่แม่เซียวมันออกดอกก็ได้
บาผักบัวดอก
ฮะ
บัวดอก
ผักบัวดอก
แม่นบ่
เขาค่อยกับพี่ตัวออกดอก
อืม สวนผักสวนครัวนะคะ
เขาค่อยมันกับพี่แน่พูนออกดอกนะ
อืม ผักสลัดเหมือนกันเริ่มแก่แล้วพี่น้องมันแก่แล้วมันอะไรอันนี้แล้วจ้ะ อืม หาเก็บผักหอมกับพี่น้องเอาเมื่อ
โอ้ภาพกันมันลงหัวดีเลย
มาไว้ใส่นู่นนั่นนี่กินเนาะ อืม
มาอะไร
เก็บผักหอมหน่อยก่อนพี่น้องจ้าเมื่อใส่นู่นนี่นั่น
มันติดจับอยู่บ่ หรือบ่
เอาแม่ฟัง
มึงได้เฮาเฮาเฮาเอาอยู่ไปก่อน
บัวนั่น
เอาซ้ายน้ำ
พี่น้องเด้อค่ะ
ดีใจได้มาทัวเป็นหมากเลย
เออเป็นหมากหรือเปล่า เป็นหมากแล้วมาจีอันคล้ายกับคันมีเพียนะเอออุ๊กอีกเด้อค่ะ
นั่นแหละ
เออ
ไป เด็ดเอาหลายๆแล้วก็ทักเรือเฮ้ยทักหอม
เอาหอมหน่อยก่อนพี่น้องจ้านี่ จะเมื่อใส่ นู่นนั่นนี่นะจ๊ะ
ทางเฮากับเป็ดผักบัวดอกมันก็มีคือแม่มันเป็นดอกฮะ
ตอนกินพี่น้องเอาไปกินมันจ้า ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ให้มันอ่า เป็นหมากเป็นดอกแล้วก็เอาหมากมันไว้แต่เราก็เก็บเอาใบมัน เนาะ
ยังออกโคราชยังออก โอ้ยเฮ้ย เบิ้ง มึงนะ
อันนี้นะปลูกกาแองแต่งอยู่พักหอมหน่อยในเฮือนนะ
สวัสดีจ้าทุกคน
จ้า เก็บเอาใบมัน
บัดนั้นล่ะก็บ่ได้มีนะไทย
ยามบ่ยามบ่ได้ปลูกแล้วก็หายาก
อืม
แก้เบิด
ทั่วกับพ่อจะได้เก็บต่ำอยู่บ่จัก คันมันบ่กูด
เอาบักแต้งรอดออกเข้ากับเจ้า
มันบ่เป็นล็อตพุ่นเด้อ
เป็นรอด
ว่าจะตะโยใหญ่โตโออา
ว่า เรื่องลายว่าจะเป็นรอด
พอสำเร็จคล้ายอ่ะนะ
ว่าจะได้ ก็ได้แต่ปักตัวเพื่อสามข้างเท่านั้นเออ
ที่ไรได้พี่แต่บักแตงโง่
แตงก็แตงงอ
แตงงอ
โอ้ยผักคะน้าฉันน่ะเป็นดอกนะ
ขนาดแจ็คสเปดยัง
เออพัด
ผัดใส่หมูไง เออ ผัดใส่หมูใส่หมาก
ปลูกแง้งซื่อๆดอกขาไม้ละบัง ไป ว่าเขาหยอกคนอีกแล้ว
อืม บ่เห็นจีน่าเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะนางบ่ได้ลงมาเนาะ
อืม
จีน่านะ
อืม
ป่านนี้เพิ่นบอกว่างนี้
เออ เราเห็นทางคู่มือบ่
อืม
เขาสิง่ายมาก
อ๋อเบิ่ง
ย้ายมาข้างนี้
บัดเฮ็ดกินบัดโง่มาเดี๋ยวเพิ่นสิมาเฮ็ดกินอยู่นี้
เออ แล้วพอเพิ่นจะบ่ได้ลงไปขายแนวกิน
มื้อนี้เพิ่นหยุดมื้อวาน
ใกล้สิสุดแล้ว
บ่แล้วเขาเฮ็ดกะสุดค่าป้ายนี่เด้หม้องกองหินน่ะเด้ป้ายที่จริงน่ะค่าค่าเขตบ้านน่ะ มันนี่ซุมเจตุกดึงไปอีกเด้ให้มันหยุดหม้องเขาถมมันเด้
อืม
เขาสิเฮ็ดเรือนน่ะ อืมเอ้ยลม
อ่าน้องพื้นกำลังเสียทางอยู่แล้วบ่จักนั่นน่ะเห็นเขา
อืม
ปูนน่ะยังมาใส่
เขาก็เจ้าก็สิเริ่มเฮ็ดเขาเฮ็ดขึ้นมาใช้มัน
หรือว่าเขาสิเฮ็ดห้องน้ำบ่
บ่แม่นเขาสิเฮ็ดเฮือนหลังนะบ่เฮ้ย
นั่นนั่นใด
เขาสิเฮ็ดทางคือเล็กกล่องอยู่
อ่าหรือว่าเฮ็ดห้องน้ำของกาดบ่จักบ่
เพื่อนไผเพื่อนร้านเอื้อนะ
บ่ในใกล้ป้ายนั่น
ในอ๋อในแยกนะ
อืม
เอาเฮือนบ่อันนั้นน่ะ
อืม
เอาบ่แม่นห้องการห้องหยังเขาบ่
บ่แล้ว
ของการก็อยู่วัดพุ่นเด้
อืมเฮือน
ของการก็อยู่ตัววัด
ทางนั้นที่เฮ็ดทางผันเล็กเอาทางเล็กมาเทปอยู่นะนะกับปุ่มนะ
บ่ ออกค่ะ
เก็บเอามันลายแน่
อ๋อ
ใส่ตู้ไว้มันก็บ่ได้นะ
มันนั่นแหละมัน บูดเน่าแต่กินกับค่อยมาหยอดเอาโอ้
นี่มักแตงนี่มาเก็บเอา
นะคะ
ปลาแกงก็ไปเก็บเอา
อืมกินละ
อืมกินแล้ว เอาพักตั้งอะ
นานสิแก่เบิด
มันได้ได้ผ้ากี่ตู้นั่นโพดว่าออกนี่หรอ
สายนะเฮ้ย จัก ก้า ตั้งโอนะหาว่าได้ต้มข้าวโป้งข้าวเปียก
บัดพักบุ้งเพิ่นนี่เลยออกซ้ำนี้
ผักบงปีนี้น้องผักกระบอกเป็นของเขานี่เฮ้ยก็แองแต่งอยู่
ผักบงน่ะคือสิบ่ได้กินดอก
เอาผ้าที่น่ะมันแน่ที่กระบาลน่ะออกนั่น
อือ
โอ้ยผ้าอันนี้ก่อนนะโฮดอยู่หลายๆ
นะคะ อืม
มาแกงบ่ได้โฮดหลายดอก
ตั้งใส่ก็เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยจะ งาสองงาจ้า ลวกใส่มะม่วงมาม่ากับแซ่บพี่น้องขนาดมากมาก ลวกใส่ข้าวเปียก
ลายอยู่นี่ลวก
งานใหญ่มันทั้งลูก
แก้ว
เอาว่าใบมันมันกินบ่ได้บ่
ฮะ
ใบมันกินบ่ได้บ่
ใบมันนั่น
อันไหน กินได้มันหักมันกินแล้วมันก็จะออก
เนื้อก็เดี๋ยวว่าลวกกินคือผักคะน้าเขานั่นน่ะ
เอาไปพัด เฮ้ยเอาไปพัดเอาไปพัด
ก็เดี๋ยวว่าลวกคือผักนะเขานะ
เรื่องบักเกลือนะก็เอาไปปลูกปะ
บ่
เอาแม่ไม่เสี่ยวเกี่ยวบักเกลือนะ
บ้านปลูกแล้วคนเดียว
หลายแห้งบ่
ลงทิมออกน้ำเลยไรหักจะได้มัน
เอาบ่เอาไปปลูกไว้กินอยู่บ้านเจ้าน่ะนะเวลาไป
มันมืดมองปลูกแล้ว
มันหลายแฮง มะเขือเปราะ
มันมืดมองปลูกแล้ว
เอาแต่งาแก่มันพี่น้องเอ้ย เออ โคตรแบบใส่ท่อปลอดโป่งพี่น้องซ้ำนี่ละจ้า นะคะ มาก็ไม่ได้มามือเปล่าเอามือน้ำพร้อม เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ อืม
ง่ายแล้ว บ่ดอกบัดเกี้ยวผัดเกี้ยวขึ้นบ่ได้ใส่หยังจ้ะ
เอาแล้ว มันวิทย์อะไรมันก็เดียว
ปัดสิงามผัดเบาะ
แต่มันถือว่าใหญ่
นะคะสวัสดีค่ะนะคะ
เออมาต้มตัว
เออ มาส้มสวนพี่น้องเอ้ยพอปุบ กาถ้าว่าได้ขายบอกกาได้ขายอยู่บ่
ตายเอื้อยเพิ่นคือ
เอื้อยเพิ่นอุดหนุนอยู่จ้ากะ
หาขายในตลาดนี่แหละตลาดได้ขาย
หลักๆก็ได้กินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อืม
จักบาทบ่ได้เงินฮอดร้อยบาทบ่ปุ๊
อืมหลักๆก็กินนั่นแหละพี่น้อง นะคะ
มันมีแต่คนปลูกอยู่
อืม
พอได้แยงเนาะ
พอได้แยงอืม อืม ไปพี่น้องเอ้ยอำลาพระจากพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ
ใบมันตื่น
เมื่อละจ้า
ต้องคอยยังใบมัน